เกษตรเขาเกษตรเรา
สวัสดีครับ เกษตรเขาเกษตรเรา วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วันนี้เราจะมาเที่ยวชมแปลงมะกรูดส่งต่างประเทศ เป็นมะกรูดตัดใบนะครับ คุณเคียงเนี่ยเป็นเกษตรกรนะฮะชั้นแนวหน้าของการทำมะกรูดตัดใบเพื่อการส่งออกมาเป็นระยะเวลายาวนาน ในรายละเอียดของการทำนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันด้านในนะครับ ขอเชิญทุกคนตามมาชมครับ
แบบเดียวกัน ในแดนไกล ผู้คนก็ใส่ใจ พรวนดินปลูกต้นไม้ด้วยกัน เกษตรเขา ทุกที่ไป ดินดีเจอฟ้าทอดลดลง
ผมทำมาสิบสองปี
ค่ะ
เริ่มจากเป็นเกษตรกรเสาร์อาทิตย์
อา
เพราะว่าเป็นคนคนเมืองฮะ
ค่ะ
คือหลักๆเลยผมไม่ได้คนที่นี่ผมคนกรุงเทพแล้วก็พอดีได้แฟนที่นี่ขอที่พ่อตา
อา
แล้วก็ทดลองทำ
อืม
จนกระทั่งรู้สึกว่ามันเริ่มอยู่มือละ
อืม
มันเริ่มที่จะเป็นอาชีพได้ก็เริ่มขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆแล้วก็หยุดอยู่หยุดแค่ไหว
อืม
อย่างงก เมื่อไหร่ที่เราเกินความสามารถเรา มันจะทำให้เรารายได้ลดลงถึงติดลบได้
อืม
ทำเท่าที่เราไหว แล้วก็มันก็สามารถที่จะเป็นอาชีพที่เราเลี้ยงดูครอบครัวได้ครับเป็นอาชีพหลักเป็นเป็นรายได้หลักของของที่นี่ครับแล้วก็ที่เหลือก็มีเวลาว่างก็ไปสอนไปวิทยากรบ้างแล้วก็ให้นำผลผลิตที่ในสวนเราเนี่ยครับปลูกอย่างอื่นเอาไปขาย
อืม
ขายที่ตลาดเกษตรกรจังหวัดกาญจนบุรีครับทุกวันพุธเนื่องจากว่าการปลูกมะกรูดเนี่ยมันจะมีรอบควรสมควรปลูกคือเดือนที่สมควรที่จะลงมะกรูดน่าจะเป็นประมาณสักช่วงปลายฝน
อา
ความชื้นมีอากาศได้ไม่ร้อนเกินไปนักนะครับแล้วก็ไม่ต้องดูแลมากแล้วก็กิ่งพันธุ์เนี่ยต้องหาจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับส่วนในเรื่องของจำนวนเงินเนี่ยตอบไม่ได้เพราะว่าแต่ละที่เนี่ยลงทุนไม่เท่ากันเฉลี่ยแล้วเนี่ยอย่างถ้าถ้าถามผมครั้งแรกเลยผมลงทุนตัวเลขกลมๆเป็นหนึ่งแสนบาทครับ
ต่อพื้นที่
ตอนนั้นพื้นที่หนึ่งไร่ครับ
มันจะเป็นหนักที่ค่าพันธุ์เนาะ
ใช่ครับมันจะหนักที่ค่ากิ่งพันธุ์
เพราะว่าเราปลูกจำนวนต้น
ใช่ครับใช่ครับ
อา
ก็ต้องมาบวกลบคูณหารเอาครับว่าในเงินที่ลงทุนไปเนี่ยมันกล้าแล้วก็มีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนของแต่ละที่แต่ถ้าอยู่ไกลๆเนี่ยจะไม่แนะนำให้ปลูกยกเว้นมีตลาดในมือ
อืม อืม
ก็มีน้องจากเชียงรายครับมาคุยกับผม ถามไปถามมาปรากฏว่าเขา มีอาชีพคือขายส่ง ที่จังหวัดเชียงรายผมเลยเชียร์ให้เขาปลูกแล้วปัจจุบันนี้ปลูกที่จังหวัดเชียงราย
อ๋อ
ได้ผลผลิตดีด้วยครับ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเลิกล้มกันไปโดยเฉพาะกับเกษตรกรมือใหม่ที่ที่อาจจะเป็นวัยเกษียณแล้วหรือ คนที่ทำงานในเมืองแล้วก็ มีอะไรมีเขาเรียกว่า มีต้นทุนมานิดหน่อยมีต้นทุนมาสักบางคนก็มีเยอะนะครับแต่ว่าพอเอามาลงแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ตอบโจทย์
อืม
เนื่องจากว่า เอ่อมันค่อนข้างเป็นพืชที่ยาก ผักใบฮะยากของไม่สวยไม่ให้กินครับ
อืม อืม
ดังนั้นต้องทำให้สวยหนึ่งสวยสองปลอดภัย
ยากนะ
ยากครับต้องเรียนรู้ทุกอย่างครับทั้งในเรื่องของการให้ปุ๋ยการให้น้ำสภาพแวดล้อมในพื้นที่สภาพดินสภาพน้ำ รวมถึงความปลอดภัยอันนี้สำคัญ ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่รู้ในเรื่องของสารเคมีเราไม่สามารถที่จะทำเรื่องปลอดภัย เราจะดันขึ้นไปถึงเกรดพรีเมียมไม่ได้เลยจะไม่ให้เขาไว้สูงครับ
อือฮึ
แล้วเราก็จะไม่พยายามที่จะไม่ให้มีกิ่งที่อยู่ข้างในแทงเข้ามา เราจะให้เขา
กระโดง
บังคับให้กิ่งกระโดงให้เป็นหลักครับ
เออชี้กิ่งกระโดงขึ้นหน่อยได้ไหม
กิ่งกระโดงก็เป็นกิ่งลักษณะนี้ครับเนี่ยฮะกิ่งกระโดงกิ่งที่ตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ยกิ่งกระโดงอย่างนี้กิ่งกระโดง
จะมีปกคลุมรอบทิศทาง
ใช่ครับใบเขาจะใหญ่ครับกิ่งกระโดงแล้วก็ใบเขาจะสวยเชฟใบเขาจะสวยอย่างเงี้ยกิ่งกระโดงมันจะตั้งขึ้นมา ส่วนกิ่งที่นอนๆเข้ามาอย่างนี้ส่วนใหญ่เราจะตัดทิ้ง เดี๋ยวถึงเวลาเราก็จะตัดออกตัดออกตัดออก กิ่งที่เป็นกิ่งอย่างนี้กิ่ง
อย่างโทษนะครับ อย่างที่เห็นที่พื้นเนี่ยคืออะไร
ครับอันนี้คือกิ่งที่เราตัดแต่งทิ้งแล้วครับเนื่องจากว่าในพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ไข่แดงครับบริเวณรอบๆเนี่ยปลูกมันปลูกอ้อยหมดเลย
อืมรุมตรงนี้เลยสิ
ดังนั้นเนี่ย ดังนั้นเนี่ยที่นี่เวลาที่ช่วงหน้าแล้งนี่เขาตัดอ้อยตัดมันแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นอีเดน
ไม่มีแหล่งอาหาร
ใช่ครับจะเป็นจะเป็นสีเขียวอยู่ที่เดียวเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโรคแมลงทุกอย่างจะมาลงที่นี่หมดเลยครับโดยเฉพาะไรแดง
ทำไงทีนี้
ไรแดงก็ต้องใช้สารเคมีครับ
อ่า
แต่ว่าก็ต้องใช้สารเคมีในกลุ่มที่ทางต่างประเทศเขาอนุญาต
ค่ะ
ครับ
อืม
ซึ่งเราไม่ไม่ไม่สามารถรู้ได้ว่า เนื่องจากว่าค่า เอ็ม อาร์ แอล อ่ะเขาจะเปลี่ยนทุกสามเดือน
อืม
เดือนเนี้ยใช้ตัวเนี้ยพอรอบหน้าตัดไปปรากฏว่าเขาเปลี่ยนแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนตามค่า เอ็ม อาร์ แอล ของแต่ละประเทศ
ก็ต้องอัปเดตกับเขาทุก
ใช่ครับทุกๆสามเดือนครับเขาจะเปลี่ยนทุกสามเดือนครับ เพราะฉะนั้นดีที่สุดเลยคือหาสารเคมีที่เป็น กึ่งกึ่งอินทรีย์หรืออินทรีย์ก็ได้ครับในการพ่นซึ่งมันค่อนข้างที่จะคุมยากนิดหนึ่งแต่ก็จำเป็นต้องใช้ครับ
ค่ะ
เป็นรายได้รายสัปดาห์
อ่า
ผมจะมีเป็นรายได้รายสัปดาห์กับรายเดือน
ค่ะ
นะครับรายสัปดาห์เนี่ยตกเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ
เอาเป็นกิโลก็ได้
กิโลนะครับ
อ่า
เอ่อเราจะส่งตลาดทั่วๆไปในท้องถิ่นเนี่ยประมาณสัปดาห์ละห้าสิบกิโลครับ
อืม
แล้วก็ส่งออก ไปยังบริษัทที่เขารับซื้อหรือโรงงานที่เขารับซื้อที่เราคอนแทคอยู่ด้วยเนี่ย ก็เฉลี่ยทุกเดือนครับเดือนหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสัก ถ้าตีเฉลี่ยถัวเฉลี่ยก็ประมาณสักสามร้อยถึงสี่ร้อยกิโลครับ
อ่า คูณร้อยใช่ไหม
ไม่ถึงหรอกครับมันก็อาจจะมีบ้างบางช่วงที่มันเราได้เกรดพรีเมียมอันนี้เราจะรวมๆกันหมายถึงว่ามีทั้งพรีเมียมด้วยมีทั้งเกรดธรรมดาด้วยแล้วก็จะจะแยกเกรดกัน
อืม
ก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับสี่ร้อยโล
อืมแต่ก็อย่างที่บอกว่าแต่ละแปลงก็คือตัดไล่รุ่นครับ
ใช่ครับก็จะตัดไล่รุ่นกันไปแล้วก็จะมีช่วงที่ พักๆหน่อยก็คือช่วงหน้าหน้าฝนครับ หน้าฝนเพราะเนื่องจากว่าคุณภาพของใบอาจจะยังไม่ได้เพราะว่าในกรณีของหน้าฝนเราจะเจอพวกแคนเกอร์ค่อนข้างเยอะครับ
อืม
ตัดทิ้งหมดทั้งแปลงไม่ได้เงินเลยก็มีครับบางช่วงบางช่วงส่วนใหญ่อยู่ที่การดูแลครับถ้าเราไปไป ไปเที่ยวไปเมาไปอะไรเงี้ยครับไม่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 ดูแลเขาดีๆครับเราก็ไม่ได้เงินโค้ชผมคิดว่าตราบใดที่ ที่คนในโลกนี้นะครับยัง นิยมอาหารไทย ต้มยำกุ้งเป็นวัฒนธรรมที่ ของมวลมนุษยชาติที่จับต้องไม่ได้
ยูเนสโก
ยูเนสโกให้ขึ้นขึ้นแล้วนะครับแล้วก็สปา ในเรื่องของสปาไทยไปทั่วโลก เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนเอเชียอยู่ในโลกนี้นะครับ ไปได้ไกลครับ เนื่องจากว่าอาหารแทบจะทุกชนิดใช้ ใบมะกรูดเป็นหลักสปา ที่เวลานวดก็ใช้ใบมะกรูดน้ำมันหอมระเหยก็ใช้มะกรูด นะครับแม้แต่กระทั่งต้มยำที่เป็นต้มยำก้อนที่เราส่งไปขายต้มยำสำเร็จรูปส่งไปขายทั่วโลกน้ำพริกแกงใช้ใบมะกรูดหมดครับมาม่าต้มยำพวกบะหมี่สำเร็จรูปใช้ใบมะกรูดหมดครับเท่าที่ผมสังเกตนะครับ เวลาที่เขาเป็นกระแสขึ้นมาเนี่ยคนที่ปลูกก็ไม่ได้ศึกษาให้ถ่องแท้ทั้งในเรื่องของอุปนิสัย ไม่ศึกษาในเรื่องของโรคและแมลง แล้วก็ไม่ได้ศึกษาเรื่องตลาดปัจจัยสำคัญที่สุดเลยคือตลาดครับหาตลาดไม่เจอไม่สามารถที่จะทำเกรดเป็นเกรดพรีเมียมได้ไม่เข้าใจกลไกการทำงานของพืช ทำให้ไม่ประสบความสำเร็จครับ ทำส่งผมจำได้ว่าผมส่งแม่ค้าแปดเดือนครับ นับจากปลูกไปนะครับมันคือต้องตัดทิ้งนะ แต่ผมไม่ทิ้งเสียดายของเอาไปขายโลละสิบสองบาทครับผมจำได้เลยครับขับรถไปส่งแม่ค้า แล้วก็ค่อยๆทยอยแต่งไปเรื่อยจัดทรงไปเรื่อยจัดทรงไปแต่งไปจนกระทั่งเขาอยู่ในทรงที่เราต้องการก็จะอยู่ที่ประมาณสองปีครับส่วนผลผลิตสูงสุดเนี่ยสามปีขึ้นไปครับ อันนี้ก็จะให้ผลผลิตเต็มที่เลยสามปีขึ้นไปครับ
แล้วต้นก็อยู่ที่เรื่อยๆเลย
ใช่ครับแปลงนี้สิบปีแล้วครับ
ครับเป็นอย่างไรบ้างครับ หลังจากที่เราได้ฟังเทคนิคดีๆ จากพี่เคียงนะครับทำมะกรูดตัดใบส่งออกต่างประเทศนะฮะก็พี่เคียงครับ
ครับ
มีอะไรอยากจะเออบอกส่งข่าวถึงเกษตรกรไหมครับ
ก็ถ้าสำหรับเกษตรกรมือใหม่นะครับ
ครับ
ที่ยังไม่เคยทำเกษตรมาก่อนเลยหรือว่าสนใจในพืชชนิดนี้นะครับอยากให้หาข้อมูลในเรื่องของ ความต้องการของธาตุอาหารของพืช
ครับ
โรคแมลงและตลาดให้ดี
ครับ
นะครับก็จะได้ประสบความสำเร็จ
ครับ
ถ้าเราไม่มีความรู้ขาดตัวใดตัวหนึ่ง
อืม
จบครับ
ครับ
ครับผม
ก็แสดงว่าใครที่ต้องการจะปลูกมะกรูดตัดใบแบบนี้สามารถที่จะสอบถามเทคนิคการใช้ปัจจัยการผลิตและยาต่างๆ
ครับ ครับ
สารเคมีต่างๆ จากพี่เคียงได้นะครับ
ได้ครับได้ได้ยินดีครับยินดีครับ
โอเคครับ ครับผมขอบคุณพี่เคียงมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เกษตรเขาเกษตรเรา